โรงเรียนบ้านบกขี้ยางเสนอ
บ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา เรื่องน้ำยางต้นไม้ติดไฟหรือไม่
เฮ้ยอะไรนี่ มาดูมาดู
ลองหายอดต้นดู นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีมองไม่เห็นหรอ พวกเราไปหาต้นไหนดีไหม ดี ปะ อุ้ยเหมือนต้นเมื่อกี้เลย มันคืออะไรนะ ไปถามครูกัน คำถามที่นักเรียนสงสัย
1. น้ำยางต้นไม้คืออะไร 2. น้ำยางต้นไม้ติดไฟได้หรือไม่ 3. ต้นไม้ในโรงเรียน ต้นใดติดไฟได้บ้าง ออกแบบการทดลอง สำรวจต้นไม้ที่มีน้ำยางค่ะ
เก็บน้ำยางต้นไม้มาทดสอบกันครับ ต้นบาก ต้นพยอม ต้นลำเพย ต้นมะม่วง ต้นสะแบง
เราจะมาทดลองติดไฟกันนะคะ
จับตาดูให้ดีนะครับ
สรุปผล 1. น้ำยางต้นไม้คือ น้ำที่ไหลออกมาจากต้นไม้ ตามรอยแตกของต้นไม้ และการจี่เปลือกไม้ 2. น้ำยางต้นไม้ติดไฟได้ 3. น้ำยางต้นไม้ในโรงเรียน ที่ติดไฟได้ ได้แก่ ต้นบาก ต้นสะแบง ต้นรำเพย ต้นมะม่วง และต้นพยอม ทักษะที่ได้รับ ทักษะทางสังคม ได้รับฟังบุคคลอื่น และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ทักษะกระบวนการเกิดการสังเกต ทดลอง และอธิบายเกี่ยวกับน้ำยางที่สามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟได้ ในชีวิตประจำวัน เช่นขี้ไต้จุดไฟ
ทักษะส่วนบุคคลได้วางแผน และดำเนินกิจกรรมด้วยตัวเองอย่างอิสระ ได้เรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง
โรงเรียนบ้านบกขี้ยางขอขอบคุณค่ะ
ขอ ขอบคุณครับ